เชื่อมครั้งต่อไปเนี่ย ในการที่จะทำการเชื่อมครั้งต่อไปเนาะ เอ่อถ้าเผื่อว่า เอ่อยังจะดันทุรังไงตอนนี้คุณก็ดื้อไงคุณก็ดื้อแพ่ง ดื้อดื้อดื้อมีคนเอ่อสำนักพุทธก็เอ่อบอกมาแล้วว่าพวกคุณน่ะเป็นลัทธิเชื่อมจิตเป็นกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตซึ่งเชื่อมจิตไม่มีในเอ่อ พระไตรปิฎก สำนักพุทธก็เอ่อก็เป็นก็แถลงออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วก็เหมือนก็ห้ามปรามคุณไปในทีนั่นแหละว่า เอ่อแม้กระทั่งพม.เองก็บอกว่าหยุดกิจกรรมใช่ไหมพม.บอกให้หยุดกิจกรรมในการเอาเด็กมาเอ่อมาออกหน้ามาหากินเนี่ยในขณะที่สำนักพุทธก็บอกว่าพวกคุณเนี่ยเป็นลัทธิเออเป็นลัทธิ แล้วที่ถามว่าลัทธิเชื่อมจิตคืออะไรเขาก็บอกว่าคือพวกคุณนั่นแหละ ถูกไหมล่ะเออในเมื่อสองสองสององค์กรนี้เขาก็บอกมาแล้วในลักษณะนี้ถ้าคุณยังยังแบบดันทุรังที่จะทำเนี่ยแสดงว่าคุณดื้อดื้อแพ่งท้าทายท้าทายกฎหมายอยู่ไงตอนเนี้ยท้าทายกฎหมายอยู่ไม่รู้ว่าคุณจะเอาความมั่นมาจากไหนเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่รู้แต่คุณมั่นเหลือเกินการเดินทางไปแสวงบุญไปทำบุญเนี่ยคุณก็มั่นมั่น เออด้วยความเริงร่าโอ้ยกระดีกระดากันอะไรเงี้ยมีมีการบอกโอ้ยหลังจากนี้กลับมาเนี่ยก็จะมีการคุยกันในไลฟ์ทุกวันเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อการเชื่อมจิต เอ่อ onsite ที่ ซี ดี ซี ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยานี้ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆอืม อ่าก็ลองดูว่าจะได้เกิดขึ้นไหมแล้วเหตุการณ์มันจะราบรื่นไหม นะคะ เหตุการณ์จะราบรื่นไหมอันนี้เราเราไม่ได้ชี้โพรงให้คนที่คิดไม่คิดไม่ตรงกับคุณเนี่ย คิดไม่ตรงคิดไม่ตรงกับคุณนี่มันมีหลายแบบนะถ้าในแบบเรานี่ก็คือแบบ ด้วยความเป็นห่วงมองดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่ถ้าคนที่เขาแบบมีความคิดที่ เออแรงขึ้นเนี่ยเขาอาจจะมีการไปถือป้ายมีการไปโห่ร้องมีการไปตะโกนโห่ร้องอยู่เอ่อ ด้านหน้าที่พวกคุณจะเข้าไปไปทำกิจกรรมกันเนี่ย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อย่ามองข้ามอย่ามองข้ามซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ชี้โพงนะแต่เราพยายามที่จะให้คุณมองให้รอบคอบไง คนที่คิดไม่เหมือนคุณเนี่ย ไม่เหมือนคุณเนาะแบบเราเนี่ยเราก็มองอยู่ห่างซึ่งไม่เป็นพิษเป็นภัย เราก็แค่แนะนำคุณในฐานะที่อาจจะเป็นกระจกให้คุณสะท้อนให้คุณมองก็ได้แต่คนที่เขามีความคิดที่แรงขึ้นเนี่ย มันก็อันตรายนะจะว่าไปแล้วเนาะ อืม ดังนั้นการเชื่อมครั้งต่อไปเนี่ย อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจไม่เกิดขึ้นก็สุดแล้วแต่เนาะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยแต่ถ้ามันเกิดขึ้นนะก็รบกวนอ่ะพกเสาไปด้วย พกเสาไปด้วยอาจจะเป็นเสาจำลองหรืออะไรก็ได้เพราะน้องบอกว่าถ้ามีเสาแล้วเนี่ยการจูนคลื่นเนี่ยสัญญาณมันจะชัดขึ้นสัญญาณจะดีขึ้นใช่ไหมเออก็น้องบอกเองไม่ใช่เหรอบอกว่าเนี่ยข้างในเนี่ยไปไปไปพวกเราไปปฏิบัติ เออเราไปนั่งสมาธิกันข้างในอ่ะเออตรงนั้นมันจะมีเสาเวลาน้องจะได้ทำการเชื่อมจิตเนี่ย เออการส่งสัญญาณผ่านเสาเนี่ยมันจะได้รับสัญญาณจากน้องชัดขึ้นสัญญาณจะดีขึ้นเออดังนั้นเนี่ยการเชื่อมครั้งต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นนะก็พกเสาไปด้วยอาจจะเป็นเสาจำลองเล็กๆเออเนาะเด็กมันก็มีจินตนาการของเขาตามประสาเนาะจะว่าไปแล้วอ่ะ จินตนาการของเขาแหละเขาก็แบบเออคิดของเขาไปเองเด็กมัน เด็กเขามีไอเดีย เออพอบอกอยากให้เป็นเทพใช่ไหม อยากให้เป็นเทพอ้าวก็มีไอเดียให้แล้วไงเชื่อมจิตเอาหาเสามาเวลาจูนเนี่ยมันจะได้สัมพันธ์กับเสาสะท้อนไปหาลูกศิษย์ทั่วถึง อะไรอย่างเงี้ยเออ เออเด็กมัน เอ่อมโนด้วยจินตนาการด้วยแล้วก็จินตนาการแบบเด็กๆตามภาษาเขาอะเนาะก็คงมองว่าเออ ตอนเนี้ยตอนนี้รับบทเป็นองค์เพชรอยู่เนี่ยเออแม่บอกว่าเป็นองค์เพชรไงมาอย่างนี้ต้องเป็นองค์เพชรนะลูกเอออย่าเป็นเด็กนะเอาบทบาทเด็กเนี่ยเอาไว้บนรถ บทบาทเด็กเนี่ยขึ้นบนรถเอ่อขึ้นบนรถรถบัสรถทัวร์เนี่ยน้องค่อยเป็นเด็กนะลูกอยากกินไอติมก็กินอยากเล่นเกมก็เกมก็ก็เล่นเพราะอยู่บนรถบัสเนี่ยรบกวนนะลูกแม่ขอร้องเบาวอนให้ลูกเป็นเด็กอยู่บนรถบัสรถทัวร์นะลูกนะที่เราจะเดินทางกันน่ะส่วนอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในบริเวณข้างล่างพบปะกับ เอฟ ซี ผู้คนเนี่ยแม่ขอร้องล่ะขอให้น้องเป็นองค์เพชรเออน้องก็เป็นองค์เพชรให้แล้วไง น้องก็เป็นองค์เพชรให้แล้วเออแล้วก็เออตอนเป็นองค์เพชรน้องก็คงมองกันแหละว่าเออถ้าเป็นองค์เพชรเนี่ยก็ต้องเล่นให้สุดเล่นให้สุดการเชื่อมชั่วโมงนี้เวลานี้เนี่ยจะมาจิ้มแค่หน้าผากอย่างเดียวเนี่ยจิ้ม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 แป๊บแป๊บเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยจะได้เห็นน้องจิ้มนานขึ้นพร้อมกับมีเสาอยู่ด้านหน้าเป็นการสะท้อนเอ่อเชื่อมสัญญาณจากเสาไปสะท้อนหาบรรดาเหล่าสาวกนะคะเออมันก็จะได้เอ่อ เอ่อการจิ้มหน้าผากจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ย คือมันมันมันแบบมันธรรมดาไปแล้วสำหรับน้องตอนเนี้ยเนาะ ธรรมดามากไปแล้ว <laughs> มันต้องมีตัวช่วยต่อไปเนี้ยตัวช่วยคือเสา <laughs> คือเสาใช่ไหม อ่า ก็ได้พื้นที่หน้าเสานี่แหละนั่งปฏิบัติธรรมกันตกลงนะก็มีเสาจริงๆอาจจะเป็นเสาแบบเกิดจากธรรมชาติเนาะเราไม่ได้ไปเห็นกับเขาเนี่ย เสาจากธรรมชาติเพราะว่าในธรรมชาติก่อนการมีมีเกิดเป็นถ้ำเป็นอะไรเนี่ยหินหินงอกหินย้อยถูกไหมฮะ หินงอกหินย้อยเนี่ยอาจจะเป็นจินตนาการเด็กอาจจะมองเห็นว่าไอ้หินย้อยลงมาเนี่ย มันคล้ายเสา มันคล้ายเสาหรือเปล่าใช่ไหมฮะเออก็เลยเอาที่ที่น้องบอกว่าเป็นเสานั่นแหละ อ้าวทุกคนก็นั่งลงปฏิบัติธรรมอ้าวนั่งทุกคนนั่ง เออก็มีการเอ่อ ระหว่างที่เล่าถึงตอนปฏิบัติธรรมนี่แหละเขาก็มีการคุยกันในไลฟ์นะว่าเอ่อใครเห็นอะไรบ้างทุกคนตอนนั่งสมาธิในถ้ำอ่ะทุกคนมีใครอะไรเห็นกันบ้างเออดูแม่แม่หนอแกตื่นเต้นนะแกตื่นเต้นว่าทุกคนจะต้องเห็นแบบอะไรพิเศษล่ะจะต้องมีอะไรแบบปาฏิหาริย์มีอะไรที่น้องต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เหล่าสาวก ได้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของน้อง แม่แม่หนอแกก็ถามใหญ่เลยถามถามทุกคนเนี่ยมีใครเห็นอะไรบ้างอุ้ยตื่นเต้นจังตื่นเต้นจังน่ะตอนนั่งสมาธิอ่ะบางคนก็บอกว่าอุ้ยแม่เหมือนตัวเองลอยเลยลอยตัวลอยขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วก็ก้มมองลงมาข้างล่าง มองลงมาข้างล่างเห็นอย่างนั้นจริงๆบางคนก็บอกเหมือนได้ความสุขเอ่อชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในเบื้องลึกของหัวใจ เออก็ว่ากันไปเนาะเขาเชื่อของเขาอ่ะทุกคนมันว่ากันไม่ได้นะกับความเชื่อเนี่ย <laughs> มันว่ากันไม่ได้นะกับความเชื่อเนี่ย ก็มีกิจกรรมไถ่ไถ่ชีวิตไถ่ชีวิตวัวสามตัวเอ่อก็เป็นพ่อแม่ลูกกันด้วยอ่ะก็สาคูค่ะสาคูค่ะ สำหรับการไถ่ชีวิตวัวเนี่ย แม่หมูก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่อยู่นะเป็นบุญใหญ่อยู่ก็สาอ่าสาธุก็ได้อ่ะสาธุกับเขาก็แล้วกันเนาะเออสาธุกับเขาไป นะคะ เอาในไลฟ์เนี่ยในไลฟ์เนี่ยเออพ่อหนอกเขาก็เขาก็มา <laughs> พ่อหนอกซึ่งไม่ค่อยได้พูดหรอก ก็รู้กันอยู่เนาะพ่อหนอกอ่ะ ในไลฟ์เนี่ยพ่อหนอกเขาก็ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้มีบทบาทเออแกก็มานั่งอ่ะแกก็มานั่งข้างๆแม่หนอกเนี่ย มานั่งข้างๆแบบเหมือนเหมือนคิดถึงกันน่ะเนาะก็ดูเขาเอ่อดูเขารักกันดีแหละคงคิดถึงเมียนั่นแหละดูแล ห่างกันตั้งสามวันน่ะเนาะเออลูกเมียไปทัวร์บุญสามวันตัวเองก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านดูแลคนแก่อยู่ที่บ้านเนี่ยแกคงคิดถึงผมหงิกๆของแม่ของของเมียแกนั่นแหละ เนาะ คงแบบโอ้คิดถึงหัวหยองเมียจังเลยแกก็แอบดมหัวหยิกเมียแกนะเราเห็นนะตอนตอนแอบดมแบบอืม โอ้ยหัวหยองหยองเนี่ยไปตั้งหลายวันเลยคิดถึงหัวหยองมากเลย เออเราเห็นเราเห็นแวบหนึ่งอ่ะเราเห็นแบบพ่อแอบดมหัวหัวหยิกแม่น่ะเออแวบหนึ่ง <laughs> ก็ก็อย่างที่ทุกคนรู้น่ะเนาะเออแม่หนอกแกพูดติดอ่าง ไม่ใช่แม่หนอกสิพ่อหนอก <laughs> พ่อหนอกอ่ะพ่อหนอกแกพูดติดอ่างพูดไม่ทันใครเขา โดยเฉพาะพูดไม่ทันแม่หนอก เออแม่หนอกนี่จะแย่งพ่อพูดทุกทีแหละเวลาพ่อพูดเนี่ยแม่ก็คงจะหงุดหงิดนะเนาะก็เลยตัดรำคาญด้วยการพูดคนเดียวซะมันเสียเวลาไลฟ์ของเขาอะเนาะแต่แกก็อยากพูดอ่ะจะว่าไปแล้วแกก็อยากพูด แกก็อยากแสดงความคิดเห็นน่ะเออแกก็ถามไงถามเข้ามาในไลฟ์อ่ะเออท้อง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 ฟ้าท้องฟ้าล่ะท้องฟ้าล่ะท้องฟ้าเป็นไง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 ท้อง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 ฟ้า แกติดอ่าง <laughs> แกติดอ่าง ท้องฟ้าเป็นไง ก้อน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 เมฆอ่ะ ก้อนเมฆเป็นไง ก้อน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 เมฆอ่ะ ก้อนเมฆเป็นไง เออ ก็แกไม่ได้เดินทางไปด้วยน่ะเนาะ เออ ก็ ก็เอาเป็นว่าแกดูแล้วแกไม่ไม่บทบาทเนี่ยจะน้อยกว่าแม่นั่นแหละ เออ ตัวสารสารตั้งต้นลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย สรุปแล้วก็มาจากจากแม่นั่นแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเนาะ ส่วนพ่อกองหนุนฝ่ายสนับสนุนก็ยกเอาไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอแล้วแหละ ดูแกนี่มีบทบาทน้อยเหลือเกินเนี่ย เออ ถ้าเผื่อแกได้ เอ่อ ได้ร่วมในการเดินทางไปทัวร์บุญกับเขาเนี่ยเนาะ สมมุตินะ สมมุตินะ บทบาทของแกก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคน ก็คงจะถ่ายรูปนั่นแหละ ถ่ายรูป ถ่ายท้องท้องฟ้า ถ่ายก้อนเมฆ แล้วก็ไปเอาก้อนเมฆก้อนที่มันแบบ เอ่อ คล้ายๆงูมากที่สุด ก้อนเมฆที่มันเป็นก้อนอะไรปกติเนี่ย ก็แกก็จะไม่ถ่าย แกก็จะไปเลือกถ่ายแต่ก้อนที่มันแบบคล้ายๆงู คล้ายๆนาคราช เออ แล้วก็จินตนาการไป อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถูกไหม ถูกไหมคะ เอ่อ คุณอะไรนะคะ แม่ก็พูดไปเรื่อย จนอะไรนะ จนอะไรนะ จนลูกก็ ไม่รู้อ่ะ พิมพ์อะไรมาเนี่ย แม่ก็พูดไปเรื่อย จนลูกก็รำคาญ ลูกปิดปากซะเลย อ๋อ เออ เออ ลูกปิดปาก ก็การ การที่ เอ่อ ให้บทบาทกับลูกมากเกินไปไง ให้บทบาทกับลูกในทำนองที่ว่า โอ้ ลูกเป็นสิ่งอะไรที่เหนือกว่าพ่อแม่ ซึ่งมันผิดไง ซึ่งมันผิด ก็เลยกลายเป็นว่าลูกพูดอะไรมาก็ไม่ผิด ให้อำนาจเหนือลูก ให้อำนาจไง ให้อำนาจลูก ให้สิทธิ์ของลูกเยอะกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ การตัดสินใจอะไรทุกอย่างเนี่ย เขาจะต้องบอกถามน้องก่อน ถามน้องก่อน ซึ่งมันไม่ ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย พ่อแม่ต้องสอนลูก ลูกเพิ่งเกิดลืมตามาดูโลกได้แค่ เจ็ดแปด ปีเนี่ย ลูกจะไปรู้อะไร ถ้าพ่อแม่ซึ่งเกิดมาก่อนเนี่ย ดูโลกนี้มาก่อนลูกเนี่ย ได้เห็นโลกนี้มาก่อนลูก จะต้องเป็นผู้ที่สอนลูก ไม่ใช่ให้ลูกมาสอน แล้วก็เออออไปด้วยว่าสิ่งที่ลูกพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริง แล้วมันผิดไงเธอ นอกเอ้ย มันผิด มันผิด เธอเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เธอจะต้องสอนลูก เธอจะต้องสอนลูก โดยเฉพาะเรื่องมารยาทการเข้าสังคม มารยาทต่อหน้าผู้ใหญ่ มารยาทความเป็นเด็ก ความเป็นผู้ใหญ่ เธอจะต้องปลูกฝังลูก เธอจะต้องสอนลูก ไม่ใช่ออกมาแต่ละไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เด็กมันทะลึ่ง ถ้าบอกถ้าบอกถ้าสอนแล้วไม่ได้นะถ้าบอกถ้าบอกแล้วสอนแล้วปลูกฝังแล้วให้เป็นให้เป็นคนรู้กาลเทศะมีมารยาท อะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กไม่ฟัง แต่เด็กไม่ฟังแต่เด็กยังเป็นแบบ เออทะลึ่งตึงตังพูดไม่มีมารยาท เออ เล่นหัวกับผู้ใหญ่จนเกินความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็แสดงว่าอยู่ที่สันดานเด็กแล้วแหละทั้งนั้นน่ะ แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่จะต้องบอกสอนลูก ใช่ไหมจะต้องบอกสอนลูกไอ้นี่ไม่กล้าบอกสอนลูกเพราะลูกเป็นเทพมันใช้ได้ที่ไหนล่ะ มันใช้ได้ที่ไหนลูกคุณก็แค่เด็กมันจะต้องบอกสอนเขา อ่าก็มีเอ่อ เอาเล่าเล่าเล่าเรื่องแม่เขาต่อกันแล้วกันมันจะได้เราจะได้มาวิจารณ์กันต่อเนาะ อ่าแม่เขาก็คุยต่อแหละมีเหตุการณ์หนึ่งนะประทับใจแม่หนอกมากเลยคือที่วัดบางคลานน่ะมีป้าคนหนึ่งไปนั่งทำอะไรก็ไม่รู้น้องเห็นน้องก็เลยเอาขนมไปให้ป้ายิ้มดีใจใหญ่เลยเอาก็คลิปนั้นไง คลิปที่เราเห็นน่ะที่เออเอา เอาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจะเป็นเงินหรือเป็นขนมอะไรเราก็ไม่รู้หรอกเออยื่นให้คุณป้าคุณป้าคนที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ที่วัดบางคลานน่ะ เออแล้วคุณป้าก็สวัสดีเอาไหว้เอาอ่ะเราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเผื่อคุณป้าคุณป้าไหว้เอาเนี่ยก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นมารยาทของแกซึ่งแบบแกเป็นคนมีมารยาทแต่เด็กจะต้องรับไหว้ ที่ถูกแล้วเนี่ยพอผู้ใหญ่ไหว้แล้วมึงยืนเฉย ยืนเป็นสากกระเบืออยู่นั่นเนี่ย มันคือไม่มีมารยาทไม่มีกาลเทศะไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ซึ่งสิ่งสิ่งนี้เนี่ยพ่อแม่ไม่ปลูกไม่ฝังลูกไง ไม่ปลูกไม่ฝังลูก เอออย่าเออคุณป้าคุณป้าคนนั้นก็อาจจะโดนบิ้วมาจาก เหล่าสาวกเองก็ได้ว่า เดี๋ยวจะเอ่อมีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยเป็นผู้พิเศษนะเนี่ยองค์เพชรเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยไม่ใช่เด็กธรรมดานะคุณป้าคุณป้าจะต้องเคารพเขานะอย่างนั้นหรือเปล่าป้าแกก็เลยไหว้เอาอะ ดังนั้นแกการที่แกไหว้รับรับของจากมือเด็กอะแล้วเด็กไม่รับไหว้เนี่ยอยากเบิร์ดกะโหลกเด็กจริงๆเลยเราอะ อยากจะเบิร์ดกะโหลกสักทีอะเด็กอะไรอะ แล้วยืนแบบ โอ้ย อืม ไม่ชอบเลยอะ มันจะรับไหว้ก็ได้เห็นไหมก็เป็นลักษณะนี้ไงที่เขาไม่ไม่ไหว้คุณครูที่ที่หน้าประตูโรงเรียนเนี่ยทุกคนจำได้ไหม เวลาแม่ไปส่งที่โรงเรียนเนี่ยอ่ะเดินเข้าโรงเรียนเฉยเดินเดินผ่านหน้าคุณครูเนี่ย คุณครูก็ยืนเอ่อคุณครูก็ยืนอยู่ในการที่คุณครูยกมืออย่างนี้คือคุณครูรับไหว้เด็ก รับไหว้เด็กแล้วมือค้างอยู่ และเด็กเด็กน้องเด็กแปดขวบน้องไหนเนี่ย มันเดินผ่าน เดินผ่านแล้วก้มหน้าก้มตาเดินไปแบบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหว้ครูน่ะก็เป็นลักษณะเดียวกันนี่แหละคือแบบมันไม่รู้เด็กไม่รู้ผู้ใหญ่ไง มารยาทย้ำอีกทีหนึ่งมารยาทพูดเอ่อการการละเทศะอะไรใดๆต่างๆเนี่ยพ่อแม่ต้องปลูกฝัง ผู้ปกครองต้องปลูกฝัง ส่วนสันดานเนี่ยจะติดตัวเด็กมาก็อีกเรื่องหนึ่ง จะว่าไปแล้วอ่ะ ถูกไหม เออแม่หนอเขาก็เมาส์ต่อแหละเออ เขาก็อวยลูกเขานั่นแหละพอมันเป็นการเจอผู้คนแบบธรรมชาตินะเนาะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเขาก็จะเนาะกับเหล่าสาวกเขาแหละไม่เหมือนที่ทองหล่อ <laughs> พอมีการเจอผู้คนแบบธรรมชาตินะที่เราไปแบบธรรมชาติเดี๋ยวก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเออไม่เหมือนที่ทองหล่อที่ทองหล่อน่ะมีการจัดตั้งคนมาก่อกวนเราเขาบอกโอ้ยแม่เอ้ย ยังไม่รู้ตัวอีกว่าคนก็เกลียด <laughs> เกลียดค่อนประเทศแล้วเนี่ย เออเกลียดอีแม่นี่แหละเออส่วนตัวเด็กเนี่ยเขาคงอยากจะ คงไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆนะไม่เท่าไหร่หรอกก็เหมือนที่ทนายอนันตชัยแกบอกนั่นแหละไม่ชอบแม่ สงสารเด็ก สงสารเด็กแต่ไม่ชอบแม่ เออก็ทำนองเดียวกันนี่แหละ เออที่บอกว่าเอ้ยไปแบบธรรมชาติเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา ไม่เหมือนไม่ไม่ไม่มีเหมือนที่ทองหล่อน่ะ ที่นั่นน่ะมีการจัดตั้งคนมาก่อกวนเราเห็นไหมไม่รู้ตัวเองอีกว่ามีคนเกลียดตัวเอง เกลียดกลุ่มเชื่อมเนี่ยมากเลยเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยโดยเฉพาะไอ้แม่นอกเนี่ยแหละ โอ้ยใครเขาจะไปจัดตั้งมา ใครเขาจะไปจัดตั้งมาเธอ คนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาสมัครใจมาเองอย่าหลงตัวเองเลยนะ ถูกไหม อย่าหลงตัวเองเลย เอออย่าไปหลงตัวเองเลยค่ะ อ่าที่วัดบางคลานเนี่ยน้องบอกน้อง มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เราเห็นเป็นเห็นในคลิปนะทุกคนเข้าไปดูนะ เอ่อที่แบบ ระหว่างที่ระหว่างที่แบบเอ่อทุกคนกำลังคุยกับเอ่อคุยกับท่านเจ้าอาวาสอยู่ใช่ไหมท่านเจ้าอาวาสก็นั่งอยู่ที่พื้น เด็กก็นั่งอยู่ที่พื้นเหล่าสานุศิษย์ก็นั่งอยู่ที่พื้นทุกคนนั่งอยู่ที่พื้นอยู่ๆเด็กมันก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินข้ามหัว ข้ามหัวท่านเจ้าอาวาสเดินเข้าไปเนี่ยคือเหตุการณ์นี้ทุกคนฟังนะ ที่วัดบางคลานน้องบอกน้องจะไปไหว้ ไปไหว้น้องบอกน้องจะไปไหว้ เออแม่หนอเขาพูดคำว่าไหว้ไม่ชัด เนาะเขาจะพูดคำว่าไหว้อันนี้ไม่ได้บูลลี่เด้อทุกคนไปฟังดูไม่รู้แก แกเป็นอะไรของแกแกพูดไม่ชัดหรือหรือยังไงอ่ะ น้องบอกน้องจะไปไหว้งาช้าง แต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกให้น้องไปไหว้ หลวงพ่อเงินก่อนแต่น้องไม่ฟังน้องลุกน้องลุกเดินเข้าไปไหว้งาช้างเลยตรงนั้นมีพระพุทธรูปโบราณอยู่ด้วยไหว้เสร็จน้องค่อยไปไหว้หลวงพ่อเงิน อ๋อเห็นในคลิปไงทุกคนเห็นในคลิปที่แม่หมูบอกเมื่อกี้นี่แหละที่เดินค่อมหัวเออท่านเจ้าอาวาสไปน่ะตายละอีแม่เอามาเล่าราวกับเป็นสิ่งที่ควรยกย่องเฉยเลยอะ เอามาเล่าในไลฟ์นะเหมือนกับสิ่งที่ลูกตัวเองทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรยกย่อง เออการที่ลูกไม่มีสัมมาคารวะนี่เป็นสิ่งที่ควรเอามาคุยต่อมาเมาต่อ เออคือลูกเทพของเธออะหนอกเอ้ยลูกเทพของเธอไม่มีมารยาทกิริยามารยาทควรเป็นหน้าที่ของพ่อแม่อบรมสั่งสอน เออส่วนสันดานเนี่ยเป็นที่ตัวของเด็ก เออลูกไม่รู้กาลเทศะไม่รู้ผู้ใหญ่ไม่รู้เด็กเนี่ย เธอจะเอามาเล่า เออว่าเออลูกไม่ฟังคำแนะนำของหลวงพ่อเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้นะหนอกนะ ไม่ได้นะเออกับรูปที่ยืนถ่ายรูปที่ยืนถ่ายเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมทุกคนเข้าไปดูนะ มันมีโพสต์ภาพนิ่งอยู่รูปหนึ่งเนี่ย มีรูปที่ยืนถ่ายคู่กับหลวงหลวงหลวงพ่อเจ้าอาวาสใช่ไหม เออคนเขาก็ด่ากันค่อนประเทศแหละเออจะจะใช้คำว่าด่าก็ได้เนาะการวิพากษ์วิจารณ์ในในในเชิงที่ ในเชิงที่แบบตำหนิอ่ะตำหนิมาคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ตำหนิเออรูปรูปนั้นน่ะ รูปนิ่งที่ยืนน่ะ เออ การยืนเนี่ยนะการยืนเนี่ยเราก็อาจจะอนุโลมได้นะอาจจะอนุโลมได้ว่ายืนได้ยืนได้แต่ก็ไม่ควรทำ ยืนข้างๆเอ่อพระ พระผู้ใหญ่เนี่ยเนาะเออมันควรจะนั่งหรือเปล่าเป็นเด็กอ่ะควรจะนั่งไหมนั่งขัดสมาธิจะดีกว่าไหมจะดูน่ารักกว่าไหม หรือว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบชนชั้นใกล้กันเหรอ หรือยังไง อนาคามีเหรอ คิดอย่างนั้นเหรอแต่ภาพที่ออกมาเนี่ยคนเขาตำหนิกันคนเขาตำหนิกันไม่ดีเลยนะ เออหลวงพ่อเนี่ยท่านก็ยืนยืนโดยโดยท่าประสานมือไว้ข้างหน้าเนี่ย ประสานมือไว้ข้างหน้าหลวงพ่อท่านแบบสุภาพมากเลยนะ หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดรูปใหม่เนี่ย ยืนยืนเอามือประสานไว้ข้างหน้าแต่ไอเด็กนั่นยืนเอามือไพล่หลังไว้ ไอเด็กอาจารย์ของเหล่าสาวกเนี่ยยืนเอามือไพล่หลังไว้มันใช้ได้ที่ไหนล่ะ ท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ย ยืนเอามือประสานประสานมือไว้ข้างหน้า ซึ่งเป็นท่าที่สุภาพมาก สุภาพมาก เป็นแบบอะไรที่เราแบบพร้อมที่จะกราบพร้อมที่จะสาธุให้ท่านนั่นแหละ แต่ไอเด็กคนนั้นน่ะเอามือยืนมือไพล่หลังอ่ะตัวเองเป็นเด็ก ไม่นั่งไม่พอนะอุตส่าห์อนุโลมให้ว่ายืนได้แต่ยังเอายืนเอามือไพล่หลังเนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนล่ะ ขอตำหนิดังๆเลยเนี่ยไอ้รูปนี้เนี่ย เออ เออแล้วเนี่ยเออแม่เขาก็ยังอวยน้องเขาต่อนะน้องยังแย่เจ้าอาวาสด้วยนะแย่น่ะ <laughs> แย่เจ้าอาวาสด้วยนะพูดไปแล้วก็หัวเราะไปหัวเราะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ภูมิใจที่ลูกเทพตัวเองไม่รู้กาลเทศะเนี่ยภูมิใจทำไมวะ เพลียใจกับกลุ่มเชื่อมจริงๆเนาะ เพลียใจเพลียใจไหมทุกคน พิมพ์พิมพ์คำว่าเพลียใจให้ไม่หมูดูด้วย พิมพ์พิมพ์คำว่าเพลียใจมาหน่อยมันเพลียใจไหมอ่ะ กับรูปประสานมือรวมพลังกันของกลุ่มเชื่อมเนี่ยทุกคนเห็นไหม รูปประสานมือรวมพลังกันทุกคนรวมพลังสามัคคีกันนะทุกคนรวมพลังกัน รูปประสานมือรวมพลังพร้อมแคปชั่นเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเออสู้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยไง เออที่เขาโพสต์ลงเพจน่ะนะเห็นเนาะทุกคนเห็นนะเออเราสาวกก็อย่าตามเจ้าลัทธิไปนะ อย่าตามเจ้าลัทธิไป ปล่อยมือได้ปล่อยมือตอนนี้เนี่ยเจ้าลัทธิเขาเดิน เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่เขาเดินเข้าเดินออกศาลอยู่ เพื่อสู้คดีลัทธิที่บิดเบือนคำสอนพระพุทธศาสนาอยู่เออจะไปเอามือแท็กทีมกับเขาบอกเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยโอ้ยถ้าคุณถ้าคุณแบบนั่งคิดนอนคิดสรตะแล้วเนี่ยคุณจะปล่อยมือตอนนี้ก็ได้เราพร้อมให้อภัยคุณ เออแต่ถ้ากลุ่มเออแต่ถ้าแบบเออ ลัทธินี้เนี่ยเขา เขาชนะคดีเนาะเออก็อาจจะได้จับมือถ่ายพลังเชื่อมจิตกันเนาะเชื่อมจิตกันภาษาศิษย์กับอาจารย์ต่อนะจะว่าไปแล้วอะแต่ถ้าแพ้คดีล่ะ แต่ถ้าแพ้คดีล่ะซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่รู้ไงว่าใครจะแพ้ใครจะชนะอเวนเจอร์อาจจะแพ้ก็ได้ เรายังไม่รู้แล้วมันจะออกมาหน้าไหนเราก็ไม่รู้แต่เราเดาไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะต้องออกมาเป็นคุณสำหรับทั้งสองฝ่าย เพราะว่ามันเป็นคดีที่เกี่ยวกับเด็กถูกไหมฮะอันนี้เราเดาแต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าไหน ถูกไหมเออแต่ถ้าคุณชนะเนี่ยคุณก็อาจจะได้แบบถ่ายมือถ่ายพลังกันประสานมือสู้โว้ยสู้โว้ยกันต่อถูกไหมล่ะแต่ถ้าแพ้คดีล่ะแพ้คดีเอ่อฝ่ายเจ้าลัทธิอาจจะมีใครต้องติดคุกหรือเปล่าหรือเปล่านะเออเราสาวกก็ยังอยากจะตามไปกับเขาอยู่เหรอ ยังอยากจะตามไปกับเขาอยู่เหรอรักตัวเองดีกว่านะคะ รักตัวเองดีกว่าทุกคนเออการเชื่อเนี่ยเชื่อได้ เราแบบเป็นเป็นสิทธิ์ของทุกคนแหละความเชื่อเนี่ย แต่ในเมื่อสังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์ขนาดเนี้ยสำนักพุทธก็ออกมาอย่างเงี้ย บอกมาบอกว่ามันเป็นลัทธิ ใช่ไหม เออแล้วก็เออ เชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกพม.ก็บอกว่าโอ้ยอย่าเอาเด็กออกมาหากินนะขอร้องผู้ปกครองเออ คุณยังจะจะเชื่ออีกเหรอ เออแต่ถ้าเชื่อมันก็เป็นความเชื่อแหละความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแหละแต่ก็รบกวนเถอะแต่อย่าถึงขั้นงมงายเลยนะ แต่อย่าถึงขั้นงมงายเลยเนาะ จริงๆนะเออดิฉันเห็นแต่แต่แต่ละท่านเนาะที่เป็นแบบสานุศิษย์อะ ดูแต่ละคนเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันเสียดายไง เสียดายแม่หมูเสียดายจริงๆนะเสียดายแบบแต่ละท่านเนี่ย ดูดูก็ ดูเป็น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 ผู้มี เป็นเป็นผู้มีความรู้มีการศึกษาและเป็นคนที่แบบ เออ เป็นชนชั้นกลางน่ะเอาง่ายๆเท่าที่มองอะนะเท่าที่มองอะ เออ อยากจะบอกว่าเจ้าลัทธิของพวกคุณน่ะนะ เออถ้าถ้าถ้าถอยออกมาได้เนาะเออเขาก็เป็นแค่เด็กธรรมดา ทิ้งท้ายตรงนี้นะ เออเจ้าลัทธิของพวกคุณเนี่ยเขาก็เป็นแค่เด็กธรรมดาธรรมดาคนนึงเขาไม่ได้เป็นเทพจากสวรรค์ชั้นไหนเลย เออก็อยากให้ตาสว่างได้แล้วนะคะอยากให้ตาสว่างได้แล้วเอาเอาเอ่อ ทนายอนันตชัยท่านสรุปมามามาให้แล้วนะ เอ่อทางกลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยเขาจะแขวะแหละแขวะบอกว่าทางฝั่งอเวนเจอร์เนี่ยเป็นลัทธิอะไรนะลัทธิรังแกเด็กใช่ไหม เออแต่คราวเนี้ยทนายอนันตชัยท่านก็สรุปมาให้ สรุปมาให้อย่างนี้นะเอ่อ กลุ่มเชื่อมฟังไว้นะ ลัทธิเชื่อมจิตกับลัทธิรังแกเด็กเป็นลัทธิเดียวกัน เป็นลัทธิเดียวกัน โอเคไหมเก็ตไหมเออส่วนอเวนเจอร์เนี่ย เขาเป็นกลุ่มช่วยเด็ก กลุ่ม เอ่อต่อสู้เพื่อศาสนา กลุ่มไม่ชอบให้ใครมาตู่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นของตัวเองแล้วก็บิดคำสอนออกไป บิดคำสอนออกไปแล้วก็สอนอะไรที่มันไม่เข้าหลักศาสนาพุทธเถรวาท มันเป็นอะไรที่ออกไปทางแบบพราหมณ์ฮินดูซึ่งคุณอยากเป็นลัทธิคุณอยากเป็นศาสนาส่วนตัวของคุณคุณก็เป็นไป คุณเป็นไปเลยคุณอย่ามาอ้างพระพุทธเจ้าคุณก็เป็นแบบองค์อะไรของคุณก็เป็นไปไปจดเลยไปจดเป็นลัทธิส่วนตัวของคุณไปเลยแล้วก็ร่างคำสอนออกมาเป็นของตัวเอง ต้องเป็นของตัวเองเลยนะ เออย้ำอีกทีรอบเนี้ย อ๋อล่าเหนื่อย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 เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อย สวัสดีครับแม่หมู มาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณมิสดีใช่ค่ะ เห็นเห็นจะ เห็นอะไรนะ เกินจะเยียวยาทั้งครอบครัวแม่หมูขอโทษนะบางครั้งเนี่ย สายตาแม่หมูจะได้ไปตัดแว่นไม่รู้จะมีเวลาไปตอนไหนเนี่ยยังเลยเนี่ย คุณเบลคุณเบลบอกว่าออกออกออกโรงเรียนเพื่อไปศาลโดยเฉพาะ <laughs> เออ ถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย